อึ๊บเฮ้ยอ่ะเอา ไป
อ่าพ่อแม่พี่น้องเปิดผ้ามาสองสาวเพิ่นช่างบึกบึดจำบึดอยู่นี่
เอาไป
โดยสบายดีสวัสดีเด้อป้าดู
เอาแต่
ปุ่นปุ่น
เด้นี่เนาะ
สิห้ามเตาห้ามหมอมาทางใดเด้บัดนี้ฮะฮะ
อย่าใหญ่เพื่อนนะไป
ฮะ
ไปฟ้องฟ้องฟ้อง ใหญ่เพื่อนใหญ่เพื่อน
ไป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 
อย่างเด้นี่เนาะ
เอาหม่องได้เด้บัดนี้ เอาหม่องนี้เลยเนาะ นู่นนี่เลยนี่ เห็นแหละนี่ฮะลมบ่ ลมน้ำจังเย็นคัก
เนาะ
แม่น
เออ
โอเคหม่องนี้เลยนี่หันมาทางใต้ได้ปะมันนะเพื่อให้มันเห็ดแล้วยันมันเบิดก่อน มาได้บ่ ติดได้เด้ฮะ โอเคทางใต้ลงใต้ลง โอเค โดยสบายดีเอ้ยดีอาเงินเนาะ
พี่น้อง
นี่กระจุไฟใช้เตา เฮาสิเฮ็ดหยังกินบัดนี้ ก็อยู่กลางแจ้ง
เออเจ้าเจ้าให้คอยหามไหม
<laughs> มาพิงบ่มันหนาวเลยเนาะ
เจ้าให้เจ้าให้คอยหามเนาะ
เออ
แถวหามเนาะดิ
<laughs> นางเนาะโต้นางมานางได้กับพิงได้บัดนี้มือย่างวันนี้เนาะ
คุณอะอันเอากิ่งตอนั่นมากลุ่มกลุ่มมาทาง
<laughs>
กำลังเป็นหือเครื่อง ผิงไฟเผือก
ไปไปแม่พี่น้องไปเบิ่งในครัวกันเลยเนาะ โดยมื้อนี้เฮาก็สิพากันเฮ็ด หมูกระทะกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะ เครื่องเฮาก็ซื้อมาแต่เมื่อคืนนี่แหละ <laughs> เกือบจะคู่ได้เกือบอันเพิ่นนี้ในกองบุญได้ดิ
โอ้โห
ฮะแม่นบ่
พอนังบิวแจกตอน
<laughs> นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมูกระทะเฮาก็ได้ มีน้ำจิ้มมีผักมีหญ้าอะไรเนาะมีน้ำซุปนี่อีกลูกชิ้นอยู่ในตู้ออกมาจากตู้ ไปใส่จาน นี่ก็ลูกชิ้นเนาะ ชิ้นมาเตรียมมาซื้อมาไว้อ่าน้องบิวแหละแต่น้องบิวบ่ค่อยได้กิน แล้วก็มีอย่างมันซื้อมาเนี่ยไข่มดแดงเนาะนี่ อืม ปลาแบบนี้เนาะตอนนี้ก็ได้แล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยง่ายๆหนึ่งเนาะอุ้ยตัวนี้
แทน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 
อ้าว
ใช่ว่าใช่
อ่าหอดแล้วเนี่ยใช้ศาสตร์นะ มุ้ยศาสตร์ซ้ำสบายดีละ
ไอ้ป้าดู
โดยอยากจะได้กินยังมื้อนี่
อืม
หมูกระทะ ฮะ
เอาสารน้อยว่าคือสารใหญ่
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็ได้
สารน้อยเป็นยัง
น้อย น้อยมีจะมีจะพื้น
ดีอันนั้นมันน้ำมันกลัวดีไปเอาไหม
เอามาใส่น้อยก็ได้อ่าเงินไปเลยบ่
มันหลายคนบ่
หลายโพดตักเอาจองนี่
ตักกี่ถ้วยไว้จ้ะ
เอาไปถุงโอ้ยหลายไปชน
ตักคืนนี่บ่ได้ตักกี่ถ้วย
ตักใส่ถุงเลย ไปจากนั้นอ่ะบวมร้านเจ้าค่ะ
โอ้มันบ่บ่ทันได้กินเลยลูกมันเบื่อได้นี่
พอกินดอกเอาเงินใช้หลายโพดแล้วเพื่อเอาใส่ผักกินอย่างมันชิล้นเลย เอาไข่ไปลูกไป น้องบิว เอ้ยเนยก็ได้เอ้ยเนยบอกไข่เอ้ยน้องบิวมาหนึ่ง
ไปเอาไข่ไปลูก
สอง สาม
ไปไปลูกไปไปไปเอามา
อ่ะสองหน่วยเด้อเด้อ
สองจักบ่สอง
ห้องประตูน้ำเด้อห้องป้าห้องเด้อห้องประตูเด้อ ห้องล้างเลย เลย มามา
สีเขียวสีฟ้า
อย่า
โอ้เด็กๆแก อันนั้นสามพับอันนี้สามคือกันแต่ว่านั่นใหญ่กว่า เด้อให้กินหมูทะเด้
ลูกกันลูกหลาเบิ้ง
อ
ลูกกันเบิ้ง
ไอพี่มานั่งข้างเนื้อพี่ไปย่างสัตว์นะ
ไพ่ตกเสียได้เดี๋ยวไอ้ไพ่ตกเสียได้ฉาน
เออ
นี่เด็กพอเด็ก
ควันเนาะ
บ่ทำตัวเขียวได้เขาอยู่สารน้อยหน่อยหน่อยดีเดียว
วันนี้มากินหมูกระทะไป
ซ้ำนี่แหละพอดีครับ
มาไอ้เนยกินหมูทะไปเอาใส่ลงเอาใส่
เอาใส่ยัง
เอาหมูนะใส่
ระวังตาเห็ดดุ
ยายล่างยัง
แม่
ล่างได้เห็นสิ
เกือบลงใช้นั่งกิน ไม่ใช่ว่าทูนะอ๋อ
เนื้อพักก่อนลงท่านได้ชุบเดียวเดี๋ยวปิ้งก่อนเลย เดี๋ยวป้าปิ้งก่อนเบิ้งเบิ้งป้าสิปิ้ง
โปกโปกรอดได้บ่ อ่ะอันนี้อันนี้เอาใส่ได้หมูนะ ตรงนี้อันนี้นะมันใหม่ไอ้ป้าน้ำมันเอาตัวน้ำมันนะป้า
ยังมีอันเดียว
สบายดีเด้อสบายดี
มีอันเดียว
อันเนยสบายดีป้าดุ้งด้วยค่ะ น้ำมันมีแต่ป้าเนาะ
นี่บ่เนี่ยหมา
พูดอะสบายดีป้าดุ้งลูก
สวัสดีพี่ทางกล้องพี่
ไป
งามพี่
ใหม่แล้ว
ดีไร เนี่ยเออ
เออ
งาม
คิดคิด
หึ ตาแล้ว
คิดยังไงอ่ะเก็บนี่
เอาน้ำมันมาใส่ก่อนลูก
อ่ะเก็บนี่แล้ว
เลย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 
อย่าเลยคือเตะแค่
แม่ เอามีคลิปเดียว
นี่คลิปเดียว
เนื้อฟูมันนี่แหละ
ห้องแม่ห้องประตูแม่ตู้มากินแม่ผมห้องประตู
เอาแล้วนี่
ตู้น้ำบาดมากินน้ำไป
เอา
พอดีเลย
เอา
อืม
อาหารดี
ชัด มันสิชัดหน้านี่นะ
กัน
อุ้ยเนยระวังนะ
คิดคิด
ถ่ายบนมือนอนเห็นเลยบ่
บริเมื่อ ความดีคือเนื้อแล้ว เป็นเนื้อมังกี้นี่มังแดงนี่
ขึ้นเหนือลงใต้บ่
ไม่เป็นเลย
หลังมือเรา
ไฟแห้งโพดจักเลย
ไม่แห้งโพดไปจ้ะ ตามเบิ่งอยู่
อีกแล้วเหรอ แห้งเด้อเนาะแม่นดีดิ
แรงแรงขึ้น
ขึ้นหินใส่วะ
อืม
เออค่ะอันนี้ค่ะ
แดงดูแดงแดงดูดู
ที่ดินมันขีบกับขีบบ่ได้บัดนี้ท่านน้อย
อืม
เขามาเอาแนวดินมาปกปกบ่
อยู่ห้องมาเปลือยวัน
อันนี้แหละ
กินได้
ตรงที่นะค่ะตรงที่ดิน
อ่ะมาจะได้กินเลยเอ้ย จะทับกระเทียมอยู่หมอใหม่เลยไหมใหม่มันแห้งโพด
ก็เป็นตรงดุใช่ไหม
อืม
หมอค่ะเจ้าดีลำเลย
ไม่เหมาะกับอยู่กับเลย ป้ามีแค่ตรงนี้ เอาเอามันมา
น้องในปนีดื่มดื่มใส่ใส่ไฟวะ
อืม อันนี้สองกล้องไผ่
ดินเสียไทย
เด้อเด้อ
เสียน้ำโทรศัพท์ที่ถูกสุด
โดแม่
นี่ก็ใช้ฟังก์ชัน
เด้อ
พอพอพอ
พอบ่
ระวังลูกๆนี่เออเออพอพอ
หลับหนู
สาวลื่นเลย
เราลื่นตัวนี้ว่าฉันได้ทิ้งแล้ว
สาวนั่งลื่น
ทิ้งคักแน่แล้ว ในยุลอยเถื่อ
อีชิงอีชิงท่านได้สุกอ่ะ เขาเลย
ที่นี่ก็ได้ยอยู่ อืม
อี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 ชิง
ไหน
พุท
อืมน้ำทิ้ง
อีชิงอีชิงใช่อีชิงพุท
ทิ้ง
น้องน้ำคิงที่เราลูกไปช่วยอีก
ว้าย น้องน้ำขิง
น้องเดี๋ยวน้องน้องน้ำคิงที่เรา
คำบนน้องน้ำขิงคำบนที่คึบคึบ น้อง
น้องน้ำเก่ง
น้องน้ำขิงกินหมูกระทะ กินน้องน้ำขิงกินหมูกระทะที่โกกระเดือย
ป้าขีบขีบหลายหลายนี่แหละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ขีบป้าขีบ
เออหนึ่งสองสามมาจับลูกบนเพชรแต่มันมันเข้า
ดีจ้ะ หนึ่งสองสาม
เออเจียวมันดีกัน
สี่ หนึ่งสองสาม แค่ขีดมาได้หมด ว้ายของเอ้ยของเรา
ปันกันลูกปันกัน
ว้าว
เนี่ยแป๊บนึงลูกไหนนะของแม่ขีบน่ะอ่ะ
ข้าว
บ่เป็นหยังเดี๋ยว
ข้าวเดียวเบิด
นี่เพิ่น มีจีรีแบบนี้เลยเลยเอาเอาสีเทามาใส่เลย
เครื่องชิมอนจังเนาะแม่
ใส่กุ้ง
ไม่ว่าดอกเพราะมันร่มอยู่เด้
ไม่ต้องกินหัวมันเดี๋ยวมันจะเป็นโรค
อื ม เป็นโรคยังนะ อ๋อ เป็นโรค
โรคหยัง
โรคยังเลย
โรค
โรคหยัง
โรคอู้ย
ฮะ
โรคเนี้ยแหละ
ลิง
ให้นี่ดอกหมาดี
อืม
จะได้ เขาอยากได้น้ำมือดี
แม่ยังลูก
ไหนยาน
นี่บ่ นี่บ่
เขาอยากได้สี
สีอะไร
ฟ้า
ค่ะ
สีฟ้า
อยากได้สีขาว
แล้วนะ
สีใดกาวแล้วนะลูกเว้ย
เอา
อยากได้สีขาว
นี่บ่
เอามา
โอ้ยเรื่องมากเนาะ
อ๋อ เราเห็นเพื่อนเราถ่ายเซลงูแล้วมึงเนี่ยนะ อืม เป็นไงดิปรุงไว้แล้ว
ที่กินกัน
ซีฟู้ดตัวนะ
การเด่นเด้อ
ที่เข่ง
โตกับป้าเอิญ
ที่เข่งปลาทูแล้วที่ที่ขีดกับไข่ ป้าชื่อปลาทูในแล้วจะโฉงเข่งนะผักกันเราก็เมริตา ปลาทูโฉงเข่งมาก
ที่ว่าใหญ่เดียวอ่ะ
กันว่าเอาปลาทูอีกกำลังกำลัง
เชื่อด้วย ไม่รู้
มันทันได้พดอันนี้
อ๋อนั่นใส่แล้วมันแห้งพอดกินนี่
เช็ดเลยได้เลย
พดจะก่อน
เอาเคลียร์ด้วยดิ
ดี
เคลียร์พอดีของกลางๆมันนะ
เจ้า
เดี๋ยวมันขึ้นอยู่
นี่นะกำลังเลย
อืม
ไป
เฮ้ยเอาเอาเนี่ยมาติง
นางลงนางลง
ไม่
ไม้ดิ
หัวทะลัก
เป็นไรดอก
ดิไม้ข้างหลังนะมาติงเงาเลย
ตกเต็บ หัวหัวทะลักตกเต็บ
นะติ๊บติ๊บ
ยังไม่นอนเวทเนยเนยน้องอ่ะ
อืมคือเหมือนกันนอนแน่เนาะ
บ่นอนบ่มันนี่กะ
สิ่งสิ่งอยู่ที่ตาแล้วกะ
อ่าอ่า
คืนนี้มาตนาทำนี่ละ
งานไปอยู่
เออน่ะมันทงนั่นน่ะ
คำบนคำบน เอ้ยบิวเลยคำ
ทำ เฮ้ย
อีดึงมันลูก โตมันตัวใหญ่เด้โต
ทำ
พด
นกกอง
เห็นบ่ได้
ได้เตี้ย
บักใหญ่นี่
พดได้ยังเนาะ
กำลังติงเอาขี้เท้าเอาได้มาใส่กิน
โอ้ my god
โอ้ my god
อย่าดึงมันลูกมันเกาะนะ
โอ้ god ชื่อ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 
นี่กำลังเฉียดเฉียดเฉียดกันแล้ว
ชื่อชื่อของป้า ชื่อของคนถ้าอยากกินเต้าหู้เสร็จชื่อของคน
เดี๋ยวมันเสร็จเอาไปเถอะเอามาไปห่อไปนะ
เด้สมัย
ห่อตัว
นี่เนี่ย
เอา
เฮ้ยมันก็เรียนเลยพี่ใช่น่ะ นะ
ได้อยู่ มีสิ่งเดียวเลย
อ่า
เอาไปนะ มึงเฉียนไก่ไก่ช่องมีเด้อห่างเรื่องนะเด้อ ไก่บนกองมีเด้อ
ไม่เจ็บ
เอ้ยเนยบ่ไปเนยบ่ฮู้บ่นี่เออ
องค์สีขาวเด้อเด้อ
ได้อยู่บ่
ไปคุณยายไป
คุณยายคุณยายคุณยายอยู่ คุณยายอยู่ คุณชายคุณยายไปเถ่ากับพี่
ของสาดลงชุ่มเลย
อืม
แล้วปูปีนะจังนี่ขึ้นเนาะ
มันเห็นอะไร
โคตรลงจงอยู่เลยเอาทั้งนั้นขึ้นมาโคตรลงจงอยู่
เรียนอยู่ใช่ไหม
มุนเส้น
เซน
คุณเซน
บ่ มุนเส้นอยู่ตั้งห่างเนาะ
อันใส่
ลั่นได้เด้อโอ้โหใกล้มีฮันเด้อ ใกล้กองโจ๊กฮันได้เด้อ ไก่โจ๊กกันได้แล้วเป็นห่อนิดหน่อยได้ สีขาวได้แล้ว แบบไรนะ
น้องเคยเอาลูกเสือ
อืมแต่ไม่จักจะเป็นผู้มีผู้อย่างจัก อามีได้มาใส่เนยอามีมานำเด้ออามีมานำเด้อ
มีเฉียนข้าวนั่นเตี้ย
เออ
เอาเอามีมานั่งว่ะ
โอ้ก้อนมือ ยังอันนั้น
คือว่าหลายแท้
ได้ยังมาน่ะ
กินบ่จิบ่ดิ
ยัง ฮะ
โหลูก
ว่านี่
ว่าเนี่ย
โอ
จะบอกว่านี่ได้จะบอกว่านี่ได้นางงามลูก
้
เช่น
เอาเส้น
เอาเช่นบอก
อ๋อ
นี่น้อยน้อยแช่
เอาเอาน้ำ
นี่หน่อยชับ
กินยังมานี่
ป้าไป
กินอุดอุด
บอก
<laughs> กินอุดอุดเถอะบิว
สดเลย มาเด้อมาเด้อ
ไปห้องคอกคอกมือป้าลุงในคอกมือป้าลุงมากินหมูทาเด้อ
มีกระทะเลย
เข้าปลาดุงเนี่ย มาเด้อมาเด้
มีกระทะเลย
อ กินหมูกระทะอีใช้ดุ
เดินบิว
อยู่ใช้
มันดิ้ง
เพื่อนเพื่อนตัวใดเพื่อนนอกเพื่อนใน
เนาะ
เห็นเนาะ
มีป้าไป
มีไผแน่มากินน้ำมันนี่นะ
มือเนยมีปั๊บ
ไปป้าเนย
ไปเลย
แล้วก็ไผอีก
อันนี้
แล้วก็ไผอีก
กับอันนั้นกับอันนี้กับแม่ไว้กับอันนั้นกับน้องบิว
โอ้ พอตู้มีตู้ได้จ้ะ
ปอมี
บ่มี
บ่มี
<laughs> บ่มีอยู่ในห้องไปตู้น้ำมันนี่ค่ะไปตู้เลยค่ะ ห้องมาล่ะห้องมากินน้ำกันแหละ หนูเกี่ยวล่ะ
เดี๋ยวเต้ยิ้มหวานยิ้มหวานลูกยิ้มหวาน
งามดี
ไอ้ยิ้มหวานสองนิ้วสองนิ้ว
ไม่ใช่ใจเอง
เออบ่ใช่ก็ยันยันยัน
มันชุบแก น่าจะเอามาใกล้กัน
กล้องก็ไปอยากเห็นบันไดเนาะ
พี่นะเห็นไหมพี่นะ
เฮ้ย
เห็นอยู่ป่ะ
เสียงกันสิบ่ได้ยินได้ปะจัก
จักฉาเบิ่ง ฮัลโหล
มาอยู่แม่ครูอยู่เนี่ย
เห็ดเห็ดบ่เห็นหนาวเห็นยังได้ไผเห็นแต่มือ เห็นแต่แขวเลยเนาะ
มาได้ไหม
แม่จ้ะ
หอมอะไรมันไหม้แล้ว
เอา พาพ่อ
หมูทะบรรยากาศเย
อย่ามาพี่ได้นางเนยอย่ามาพี่
็นๆค่ะบิว
นางเนยอย่ามาพี่อย่าอย่าไปเท่าข่าวลูก
เออ
อีดามานั่งนะแม่ก็ได้น้องบิว
เธอมาตาปลาลูก
น้องบิว น้องบิวเอ้ยพี่มานั่งนะแม่พี่ลูก
ยากยาก
เอ้ยไงพี่ก็ได้นั่งเลย
นั่ง มาพี่ทางนี้คนหนึ่งลูกหล่ะให้สิมา
เออนั่งเออแต่อยากนั่งน้ำป้าบ้านี้
เออเอานั่งลง
มันเต็มไปได้ดี
เอ
นี่ทางนี้ทาง
๊
เอ้ากันตู้ว่านั่งเนาะพี่ได้ติดป้าไปเลย
นี่ นี่
เออ
แม่น้ำมันบ่
นี่
อันนี้อันนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ต้มมาป่า
เฮ็ดเอาไม่นั่น
ยังมาพี่ลูกนั่งบิวยังมาพี่จันประตู
อยาก
พอละมันหล่นเลย
จะไปนี่มัน
ยังมาพี่ป้า
นั่งตรงนี้
มาขีดประตูเลย
มุมี
ใส่ประตูเลยไหมลูก
อ่ามันชิหล่นเลยพ่อนี่
มาเออ
เอ้ยยังมา เดี๋ยวป้าขี้ให้นางบิวสิกินตัว
เออเออเออ
ใช้น้ำมันโมมีมาใส่กลาง
เออ นั่นแหละตอนนั้นน่ะน้ำมันมันน่ะ
มาขีดประตูนะ
อ่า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 
ผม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 
ขีดขีด
เออเอาจีดอกมา
แค่ให้อีก
แก้อีกอ่ะ อ่า
พอเอานี่ใส่แบบ มาแห้งบาดเลย
เอายังไง
ดินไม่ใส่
ดินถมมัน
มากินบ่
เอาตัวนี้ให้ประตูป่ะ
บอกกัน
นั่งเฉยๆอยู่
เออ
ป่าประตูหนึ่งดาวสองคนสามคนงานเงินป่ะ
เออกินกินได้กินเองก็ตกได้
ดินถม
ว่าอีมันนั่งกินอยู่
กินเมี่ยงปลากินปุ้นปิ้นกินได้กับพอดีไปได้ตัวมาดิ
สุกระบอสุกระบอ อืม
นั่งบิวเอานั่ง
มันห่อนเลยดิ
ยาหนึ่งกับพอดีเองว่าว่าตกใจว่าใครไปว่าไหน
นั่งบิวสิเอาไหน
เออปิ้นนะคือปิ้นนะ
กำลังตกใจคนประคาดคิดดิ
คือบอกแล้วมันใช้รถในไปคนไว้จังว่าว่ากันได้กับพอดีไปได้ตัวมาน่ะ
ไหนเนี่ย
อ้าวมีเพื่อนอะไรพี่นะพี่นะเงินพอใช้
อยู่มาข้างบน จะเป็นยัง
หอยบริใช้นั่นจ้าบริใช้เทิงจ้า
แล้วไป
ไปหาตามพ้นบ่
ตั้งออกตั้งออกพี่น้อง
เรียนแมนอยู่ เรียนแมนอยู่
เมื่อคือผู
อยู่ก็เลยพ่อเราเป็นใช้รถใช้รถมาไปล็อกว่าไป
คือเก่า
คือสิไปนั่นว่ามันก็รถไทยมันง่ายไปแล้ว
บ่ได้เองเนี่ยมาเข้าใจว่าไปห้องหมอนะ
เนี่ยคือเก่า
เป็นอย่างอื่น
คือเก่า
แล้วกินมา
โอ้ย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 ไว้ใส่เพิ่มต่อ
เอ้าทานเฮมันน่ะกูนี่ยังทำคัด
เอากี่ร้านนี่เนาะ
ไปในไปในงัวเลยน่าควรกิน
แล้วตกใจว่าหัวเรามาหอดเหนือพี่บ่าวอ่ะ อ่ะไปไล่งัวอยู่หน้าแล้วเนาะ
ทางไปแล้วพอ จะไปแล้ว
ใช้แว่นดอกนี่
เจ้าคุณดอกคุณเนาะ
ใจว่าสีแดงอย่างห้างเลยดิ
อืม
อ่า
มึงบ่จับของเขา
มาแล้วคุณให้ปิ้นมาละนี่มีปิ้น
มันแย่แล้ว
นั่งบิวสิเอายังเนาะ
ปิ้นเอาไม่ปิ้น
นั่ง
ยกเขามาอีกจาก
บิวสิเอายัง
โยกมาถึงเอาเอาสู้กับทางไปอีกไอ้นึงอ่ะ
แม่ยังไม่ทราบชื่อว่าเฉพาะจากมาเมื่อ
ตรงที่
โตเป็นลูกกินพ่อ
ยกเขามา
เอาสิหากับว่าเฮ็ดหยังกับบ่เฮ็ดอันได้บ่นั่นแหละ
ไหน
เอาอยู่นั่นแหละ
ได้
แต่แท้พนังก็โปรดอยู่หน้าบ้านนี่
ไม่ได้ว่าเป็นไรเนี่ย
เอาเลยจิ้ม
เดี๋ยวมันกระเช้า ได้ปลาเนี่ยเจ้าควรจะเอาผ้าที่ประเคนแน่นอน
อะไรลูกอะไร
ยังมาจะฆ่าพระเฮียเนี่ยจะของนั่นหยุดเลย
ยกมันยังไม่ชุกของมัน
ชุบก่อนเป็นมะเร็งเนี่ยเห็นมาตัวว่าเป็นมะเร็งอ่ะ
เอานั่งน้ำมี
เออ เฮ้ย
เป็นพวกเขาว่าที่เนาะ
กินชีส
ว่าเราเป็นเป็นนี้เนาะ
เอาไหน
ยังกระหลายไก่ละ
นางชุบยางเจ้าขมือดิ จะพักมือได้จะพางแตงแล้วกินจำได้ว่าเป็นไผ
อืม
จะพางแตงแล้วกินมั้ยนะ เจ้าขนมให้เรากินนะเน่เจ้าแซ่บได้ขนมนี้มาแต่ไทย
เออ
เอาเส้นบ่นางเนย เดี๋ยวมาลูกเอามา
หมากยังอันนี้
ชับชับ
คันบ่จักชื่อเจ้าบ่ได้กินได้
อืม แข็งบ่
เป็นนี้เนาะโอ้แม่นนี้
จังมาชุบเจ้าค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ให้แบบได้ใช่ลูก
มันออกบ่
เอานี่เลย
มันออกปากบ่
เอ้ยพักน้ำหน่อยลูก
อืมมาไปได้งัวอยู่อัน
บ่
น้ำบิวจะเอายังลูก
หน้าเพิ่น
เอาเสียงบ่
เสร็จ เสร็จนั่นได้ชุบเลยดอกหมออันนี้มันชุบโคตรตัวนี้
มันเกิดเพิ่ง
มันอยากกายได้ไหม
อืม
ทั้งนี้แบบ
อยากไปทางน้องบิวหลายกว่า
เดี๋ยวไปเสียงเลยป้าให้
หมออะไรตาหน่อยเนาะ
มันเมียง เมียงนี่เนาะ
นี่เขียนชื่อเนยได้นี่นี่
อ๋อในรถไฟมานะเต็มรถนึงนะ อืม คนงานบ่
เอาคนงานมา
ตัวเตี้ยงบ่ ว้าเต็มรถเนาะ
งานไปบ่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ มาไปเนาะ
โอ้มาครบเจ้า
อืม
กำลังกินกันแบบนี้ แซ่บบ่บิว
คันใครบ่มาเห็นน่ะ
บิวดิ
เรือนหนึ่งสองแสน
อืม
บ่นี่แม่สัมภาษณ์นี่แม่พ่อแม่พี่น้องน่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เออแม่นความ
เออสั่นแล้วว่ะ นั่งงามๆดู
แซ่บ
โอเค
มาเอิ้นปลาลุงมากินให้ดู
กินเด้อ
มาเด้อมาเด้อสะ
มาแล้วปลาลุงเอ้ยกินนี่แม่น่ะ
สามัคคีกันมื้อนี้ คนไทยคนหน้าก็มาพุ่นเรือแต่ย้ายนำบ่กินมื้อนี้ก็กินข้าวกับปลาเลย
ว่านี่แม่น่ะ
มาเลี้ยงคนนา
<laughs>
มาเลี้ยงคนนา
ตอนแรกว่าถ้าอันนั้นน่ะมีไผกินน่ะ มื้อยังเฮ็ดเหรอ
มานี่ที่จะมันบ่ได้ติ
ก็เต็มหลายบัดนี้ไปเอาหมูในตู้เย็นมาช่วยเพิ่มรส <laughs>
บ่บ่เบิดดอก
เนาะวิว เลยเนาะขอตัวกินกันเด้อบาทนี้พ่อแม่พี่น้องเลย
เราดีกินตามกับพุด
บาทนี้กับเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกินเบิดเลยแต่พักกับกุ้งสองตัวบาทนี้ไปเบิดเลยไปก็ได้
กับมา
ใครสิกินบัดนี้
แน่น่ะ
ให้เรานะ
บ่
ผักแสดงแน่
ยังเหลืออันสองตัวเนาะ
อ่าปั่นกันอ่ะป้า
บ่คิดว่ายังเหลือยังเหลือตัวเดียวนะเกรงใจกันนะ
กินเดียวกัน
<laughs> สิหักหัวหักเครื่องอะไรดิ
ถ้าจะกินหัวถ้าจะกินก้น
ไปถึงใครก้นถือว่าโชคดีบ่
<laughs> แมน
คอยจะเป็นคนแก่แล้ว
<laughs> อ่าแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย น้องบิวดี้กับเอ้ยเนยกับเขาในห้องในเฮือนผู้
มีสมอง
ในห้านมิดสมอยอยู่ บิวดี้ก็คือสิอันข้างงานแนบจักนี่บ่
อย่าแล้ว
ยาหรอบ่หาเงินได้ค่ะ
อย่าแล้ว
ไปท่วงล่อให้กินนี่แล้วกำลังกินเนาะโอ้ย
อย่าแล้วถ่วงเนาะ อ่ะ ถ่วงในขอยจะอย่าเลย
กำลังท่วงว่ากำลังกินแซ่บไปท่วงแล้วมากำลังหยุด
โบไปน้ำรถที่เรื่องเลย
กินเบไปเบไป <laughs> โอเคฉันน้องไปพี่น้องคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้าเนาะสบายดีและสวัสดี สบายดีทั้งเอาทั้งอาวทั้งปะทั้งดุ้งมานี่โดยโดย